จริงๆแล้วธุรกิจนี้ก็เป็นมาตั้งแต่ปีก่อนหน้านู้นนะคะที่ฝ้ายเคยเปิดร้านนะคะแต่ว่าอันเนี้ยฝ้ายมาทำเอง100%แล้ว
ครับ
แล้วก็ มีการแบบ เอาจริงๆไปเรียนที่ไทยก่อน แล้วก็ไปเรียนที่ Sassoon Academy ที่อังกฤษนะคะ
อ๋อ
แล้วก็กลับมา แล้วก็ บวกกับตอนนั้นช่วงนั้นถ่ายซีรีส์ก็เลยมีพักๆไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพอ
ครับ
ทุกอย่างลงตัวแล้วก็เลยได้มาเปิดร้านค่ะจริงๆอ่ะตอนนั้นน่ะก็คิดว่า
อืม
เอ้ยจะได้ทำไหมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้ก็สำเร็จแล้ว
เรียกว่าไม่ใช่ว่าเป็นแค่นักธุรกิจแต่คือเป็นช่างตัดผมเองด้วย
ฝ้ายเป็น ช่างตัดผมที่แสดงได้นิดหน่อยค่ะ <laughs> เป็นช่างตัดผมเป็นช่างตัดผมค่ะ
เออ แต่เป็นช่างตัดผมระดับ ระดับ top ประเทศมีมง้
โอ อ๋อช่างตัดผมมีมง
เออ
ถ้าเอ๊ะแต่มีช่างตัดผมที่มีมงมั้งไหมคะ
ไม่แน่ใจเลยอ่ะแต่ว่าเห็นป้ายสุภา
ไม่มีนะ
น้อยคนที่จะแบบเป็นคนดังแล้วแบบเป็นช่างตัดผมด้วยส่วนใหญ่ก็จะมีแบบเปิดร้านเฉยๆแต่ว่า
พร เป็นช่างเออ
อ๋อแต่ฝ้ายชอบด้วยมั้งคะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายอ่ะเป็นคนชอบศิลปะแล้วฝ้ายรู้สึกว่าการตัดผมมันเหมือนแบบแค่เปลี่ยนภูกันเป็นกรรไกรแล้วแบบ
เออ
สร้างงานศิลปะบนเส้นผมอ่ะมันก็เลย
แล้วความชอบเราทำไมต้องไปเรียนไกลถึงที่นู่นเลย
ก็เขาเป็นสถาบันที่สอนแบบระดับโลกอะค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากไปรู้อยากไปเห็นเทคนิคอยากไปดู
อืม
ความแบบเป็น international ความเป็นมืออาชีพความแบบอะไรเงี้ยเราอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเพื่อที่จะใช้ปรับใช้กับเรามาใช้ที่ร้านเราอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ คุ้มค่าไหมฝ้ายพอได้ไปเรียนที่นั่น
คุ้มนะคะคุ้มคุ้มได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายแล้วก็ วันนี้ก็ได้มาเปิดร้านเป็นของตัวเองก็รู้สึกว่าเฮ้อภูมิใจค่ะภูมิใจ
ไปเรียนนานไหมฝ้าย
ไม่นานค่ะไม่นานไฟไปลงคอร์สที่เป็น advance ก็เป็นระยะสั้นๆค่ะ
ลงคอร์ส สั้นๆอืมลงทุนไปเยอะขนาดไหนครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าใจกลางอยู่นะ กี่หลักกี่หลัก
เจ็ดหลักอยู่ค่ะเจ็ดหลักเจ็ดหลักอยู่
โอ้
ก็คือถ้ามาก็คือถ้ามี book คิวฝ้ายได้ช่างฝ้ายได้เลยหรือยังไงคะ
ก็เดี๋ยว สำหรับใครที่อยากมา สำหรับเอาแฟนๆก่อนนะคะสำหรับแฟนๆคนไหนที่อยากมา
ครับ
support ทางร้านนะคะก็สามารถ เริ่มเข้า book คิวได้เลยนะคะ
อืม
สำหรับช่างที่มีอยู่นะคะแต่สำหรับตัวของฝ้ายเองที่เป็น
ช่างฝ้าย
artist design อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวทางเพจจะประกาศอีกทีนึงค่ะเพราะด้วยช่วงเวลาของฝ้ายตอนนี้ฝ้ายก็มีถ่ายซีรีส์ด้วยหรือทำอะไรด้วย
อ๋อ อืม
ก็เลยจะต้องแบ่งเวลากันอีกทีนึง manage เวลากัน
ถ้าเกิด อยากได้ช่างฝ้ายในการตัดเลยสำหรับอย่างนี้ต้องจองคิวอะไรยังไงนานไหมครับถ้าเกิดเคลียร์คิวจากซีรีส์เสร็จ
ก็เดี๋ยว จริงๆแล้วฝ้ายแบ่งคิวระหว่างถ่ายซีรีส์กับตัดผมด้วยก็จะมีช่วงที่ไม่ได้ถ่ายซีรีส์ก็จะมาเข้าร้านนะคะก็ ก็เดี๋ยวจะมีให้ booking ค่ะ
แต่เนี่ยเราเป็น PR เป็นหลักไหมถ้าเกิดใครได้มาหรืออะไรเงี้ยเราจะเป็นฝ่ายต้อนรับ PR ของร้านเป็นหลักไหม
PR ของร้านเราก็จะมีอยู่ด้านนู้นนะคะพวกก็คือทีมช่างของเรานั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วเราแบ่งเวลายังไงกับการที่จะต้องมารับบทอาชีพนี้ช่างทำผมคืออาทิตย์หนึ่งจะต้องมีไหมบุ๊กเลยหรือว่าแล้วแต่วันที่เราว่างสะดวก
เอาจริงๆแล้วฝ้าย พยายามที่จะเข้าร้านให้ได้ตลอดนะคะ แล้วก็ จันทร์อังคารพุธสมมติว่าจันทร์อังคารพุธถ่ายซีรีส์พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ฝ้ายจะเข้าร้านแต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะรับเป็นลูกค้า
อืม
book ค่ะก็มีเริ่มเข้ามาถามกันบ้างแล้วค่ะ
อันนี้ขออนุญาตการถามที่บอกว่าลงทุนไป7 หลักอันนี้ทำคนเดียวไหมครับหรือว่ามีหุ้นส่วนเป็น
อันนี้ทำคนเดียวค่ะทำคนเดียวทำคนเดียว
ว้าว ทำไมถึงตัดสินใจทำคนเดียวเพราะว่า หรือว่าเป็น
ไม่อยากวุ่นวายกับใคร
อ๋อก็เลยคือตัดปัญหาเลย
<laughs> ไม่เอาจริงๆไม่อยากมีปัญหากับใครด้วย เพราะว่าการตัดสินใจหรืออะไรมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ
อืม อืมอย่างนี้เรียกว่าซอฝ้ายได้ยังครับเพราะว่าขึ้นแท่น
ยังค่ะหนูเป็นวัยรุ่นสร้างตัวค่ะพี่
เออ
อย่าเพิ่งเรียกหนูว่าซ้อหนูเป็นวัยรุ่นสร้างตัวแบบตัวเล็ก
เออ คาดหวังกับร้านนี้ยังไงบ้างฝ้ายเพราะว่าไปลงทุนเรียนไกลถึงอังกฤษด้วย
ๆคาดหวังไหมเอาจริงๆก็คาดหวังแต่ว่าสิ่งที่หวังมากๆเลยแล้วอยากให้ เป็นภาพจำของร้านเลยก็คือคนที่เข้ามาแล้วประทับใจในการทำผมที่นี่แล้วมีความสุขออกไปแล้วกลับมาใช้ซ้ำ
อืม
รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นความสุขของช่างและมันเป็นความสุขของงานบริการทางด้านนี้แหละมันเป็นความสุขของเราแล้วเรารู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยมันเป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาตัวเองพัฒนาบุคลากรในร้านมาตรฐานของร้านในครั้งต่อๆไป
อ่า ครับ
แล้วด้วยความที่เราลงทุนไปเยอะไหนจะเป็นตัวเราที่ตัดเองด้วยหลายคนก็แบบอยากรู้ว่าเรื่องราคาถ้าเป็นฝ้ายนี่มันจะ
อ่า
ก็เดี๋ยวทางเพจจะประกาศอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวทางเพจจะบอกว่าเป็น Artist Design จะเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยว
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ฝ้ายก็คือราคาปกติทั่วไปสำหรับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็มีราคา standard ทั่วไปค่ะ
อืมเรียกว่ามาใช้บริการกันได้
ร้านเราไม่ได้แบบ
เออ
เห็นไฟตกแต่งร้านแบบขนาดนี้แต่ว่าราคาก็คือ
เห็นว่าตกแต่งแบบมันดู มันดู
standard ทั่วไปนะคะแบบ
อ่า
ราคาจับต้องได้บางทีทรีทเมนต์ใครแบบรู้สึกว่าไม่มีเวลาแต่ไฟแบบใช้ของนำเข้าหมดเลยแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกเพราะว่าบางคน sensitive กับหนังศีรษะ
เออ
ในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นแบบมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะลอกหรืออะไรอย่างเงี้ยไฟจะบอกว่า คือฝ้ายเข้าใจในคนทำงานตรงที่ว่าบางทีอย่างฝ้ายไม่เคยเป็นหนังศีรษะลอกบางทีใช้สเปรย์ฉีดผมมากๆหนังศีรษะลอกที่ร้านก็จะมีแบบ มีการให้มาแบบพูดคุยกันหรือว่าแก้ปัญหากันให้ตรงจุดมากกว่าแล้วราคาแบบเอาจริงๆราคาน่ารักมาก
อืม เออ
ราคาเริ่มต้นที่นี่แบบทรีทเมนต์เลยก็คือเริ่มต้นที่ 1,500
ก็หมดเลย อืม
ขึ้นไป จนถึงแบบอยากได้เลเวลไหนก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือบริการประทับใจก็คือมาสามารถเขาเรียกว่ามาพูดคุยหรือมาปรึกษากันก่อนก็ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ คือฝ้ายอ่ะบางคนก็ต้องบอกให้ลูกค้าเข้าใจว่าเฮ้ยบางทีลูกค้าอยากได้สีผมแบบที่สีจัดๆแต่ก็ต้องแบบ เฮ้ยมันแลกมาด้วยความผมแห้งเสียหรืออะไรเงี้ยก็จะบอกกับลูกค้าว่าที่เนี่ยมีเหมือนกันแต่ว่า คือต่อให้จะเป็นออร์แกนิกยังไงอ่ะมันก็จะต้องมีเปอร์เซ็นต์1-2%ในการที่จะมีเคมีบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เราก็แจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วแต่ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ของที่ร้านเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าทั้งหมดค่ะจากญี่ปุ่นจากอิตาลีจากอะไรอย่างเงี้ย แล้วแชมพูที่สระให้ลูกค้า หน้าร้านขายยังไงเราใช้แบบนั้นสระให้ลูกค้าเราไม่ได้แบบมาเม็ดว่าเราจะต้องใช้แชมพูที่เป็นแบบ อีกเกรดหนึ่งหรืออะไรไม่ใช่หน้าร้านขายยังไงเราสระผมให้ลูกค้าแบบนั้น
ความภาคภูมิใจในการมีอาชีพเป็นช่างตัดผมว่าเป็นอาชีพสงวนของคนไทยโดยเฉพาะ ห้ามแบบชาวต่างชาติทำอาชีพนี้ในเมืองไทย
ก็รู้สึกว่าอ่ะเราเป็นคนไทยเนาะเราก็รู้สึกว่าเราอยากบริการทางด้านนี้ให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นคนไทยเข้ามาหรือต่างชาติเข้ามา
ครับ
ก็อยากรักษามาตรฐานของร้านแล้วก็บริการให้ดีที่สุดอะค่ะ
ครับเห็นฝ้ายจริงจังแบบนี้ก็คือจะยึดอันนี้เป็นอาชีพหลักเลยไหมครับสำหรับตัวเรากับช่างทำผมและเป็นร้านของเราด้วย
จริงๆอาชีพนี้ก็ถือว่าเป็นหลักได้ไหมก็เป็นหลักได้ค่ะแล้วก็ไฟก็มีหลายอย่างที่ต้องทำอย่างเช่นแบบทำ
ธุรกิจ
ซีรีส์ทำแบรนด์เสื้อผ้าทำอะไรเงี้ยที่เห็น
อ๋อ ก็คือเอามารวมไว้ในนี้เลยเพื่อเป็น
<laughs> ใช่เดี๋ยวอันนี้คอใหม่ก็จะออกในช่วงเดือนมีนาเมษาค่ะ
อ่า ก็คือจะหันเป็นนักธุรกิจเต็มตัวเลยไหมครับฝ้ายในอนาคต
หนูเป็นวัยรุ่นสร้างตัวค่ะ
อ๋อแต่พวกงานบันเทิงหรือทำซีรีส์เราก็ยังทำแบบรับอยู่
ทำอยู่ค่ะทำอยู่ค่ะก็ยังถือว่าเป็นอาชีพที่เรารักคนเรามันสามารถรักได้หลายอาชีพนะหรือทำอะไรสิ่งที่เรารักได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฝ้ายทำฝ้ายไม่ได้เร่งรีบอะไรเลยฝ้ายแค่ค่อยๆทำมีเท่านี้ฝ้ายก็ทำเท่านี้
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งที่ฝ้าย concern แล้ว ซีเรียสมากๆก็คือความเต็มที่หรือคุณภาพที่จะส่งต่อออกไปให้คนที่เขาได้รับบริการจริง
อืม และการจัดสรรเวลาเรามันลงตัวไหมเพราะว่าเวลาฝ้ายทุ่มทำอะไรก็จะทุ่มทำแบบเต็มที่ซีรีส์หนูก็จะแบบไปทุ่มสุดตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยกับอันนี้
ๆอย่างฝ้าย
มันจะเครียดหรือกดดันไหมสำหรับตัวเรา
ไม่ถ้าทางด้านเนี้ยฝ้ายไม่ได้เครียดเพราะว่าแต่ละ part ฝ้ายอะโชคดีที่มีบุคลากรหรือพนักงานที่อยู่ในเนี้ยเป็นมืออาชีพทุกคนฝ้ายสามารถวางงานไว้กับเขาได้เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ที่นี่ฝ้ายรับประกันต่อให้วันหนึ่งฝ้ายไม่ได้เข้าร้านก็ยังคงมีคนที่เป็นมืออาชีพอยู่ส่วนทางด้านซีรีส์ฝ้ายก็มีบุคลากรที่เป็นมืออาชีพทางด้านนี้ถนัดทางด้านนี้ในการดูแล
อืม
เพราะฉะนั้นฝ้ายเลยไม่ได้รู้สึกกดดันหรือเครียดเพราะฝ้ายค่อนข้างเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในบุคลากรที่ฝ้ายมีค่ะ
อืม
อืม
ถือว่าตอนนี้ยัง ก็คือจัดสรรแบ่งยังไม่พร้อมเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัวแต่ก็แบบ
ยังไม่พอเป็นแบบนี้
เขาเป็นวัยรุ่นสร้างตัวถูกไหม
ฝ้าย ใช่หนูเป็นวัยรุ่นสร้างตัวหนูเป็น concept ที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตัวเอง
คอนเซปต์เรา อ่า เออ ยังไม่ได้อิ่มตัวเกี่ยวกับด้านบันเทิงเพราะว่าก็ทำมาหลากหลายนางงามนักแสดงก็เป็นแล้วเพิ่งรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะยัง ในด้านการบันเทิงนี่วงการบันเทิงฝ้ายยังรู้สึกว่าฝ้ายสนุกกับงานทางด้านนี้อยู่แล้วก็
เออ
รู้สึกว่าไม่เคยเบื่อเลยกับทางด้านนั้นค่ะ
ครับ
อ่ะแล้วอย่างที่เห็นว่าล่าสุดก็มีกลับไปร่วมงานกับคุณน็อตณวัฒน์
อืม
กลับไปร่วมงานกับทางบอสเรา
มีได้ร่วมไหมแบบทางบอสได้ไปชมไปเชิญอะไรไหม
กลับไป ชวน
ชวนประกวดอะไรไหม
อ๋อ อ่า พี่ณวัฒน์ก็มีทักเข้ามาว่าเอ้ยอยาก เพิ่งเห็นเลยเมื่อเช้าว่าอยากทำคอนเสิร์ตไหม
อ่า
คือฝ้ายอะ บอกตรงๆกับพี่ณวัฒน์เลยว่าฝ้ายยังไม่มี plan เลยเพราะว่าพี่ณวัฒน์ก็ชวนทำอยู่ค่ะแต่ว่าฝ้ายยังไม่มี
อืม
plan เลยด้วยความที่ฝ้ายต้องถ่ายซีรีส์แล้วพอจบซีรีส์ปีเนี้ยฝ้ายก็คาดว่าฝ้ายจะ เริ่ม on tour แถบ ลาตินอเมริกาด้วยของปีนี้นะคะแล้วก็มีทางแบบที่จีนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยยัง ตอนนี้คิวมันยังแบบยังไม่ stable เท่าไหร่ค่ะ
อ่า อันนี้คือไปเฉิดฉายคนเดียวเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวฝ้ายหรือว่ามีทีม
ถ้าถึงเวลานั้นอาจจะมีคู่แล้วคะ
เออเอ่อ
แล้วจะเปิดหรือยังไป
เพราะเพราะมันปีใหม่ต้นปีก็ต้องเปิดกับเป็นของขวัญอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
จะใกล้ๆจะเปิด
Final List น่าจะประมาณ
วันไหน
ปลายเดือนนี้ที่จะเพราะว่าไฟเปิด
อ๋อ
cast ไปแล้วรอบแรก
อืม
cast รอบที่สองเนี่ยก็ มาปลายมกรานี้น่าจะ ปลายมกราถึงต้นกุมภาน่าจะได้ final กันแล้วค่ะ
เออแต่ว่าคิวที่ book ไว้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรมัน book ไว้ตั้งนานแล้วใช่ไหมกับ อืม กับที่เราจะไปทัวร์ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรามี plan year อยู่ค่ะเรามี plan year ก็ทางทีมฟาเบลก็กำลัง
อื ม
คีย์กันอยู่ว่าจะให้ประเทศไหนหรืออะไรยังไงที่แรกก็เป็นทางของทางทีมเป็นคนจัดการค่ะ
อืมครับ
ไฟมีแยกทีมฝั่งทีมขันทองก็จะเป็นทีมขันทองทีมฟาเบลก็ทีมฟาเบล
ครับแต่พี่นอนไม่ได้ชวนกลับไปประกวดนางงามใช่ไหมเพราะเขามีการ reunion
ไม่ไม่ค่ะ
รู้ไหมรู้ใช่ไหม
อ๋อทราบค่ะพอทราบแต่ว่าไฟไม่ได้ไปประกวดไฟไม่มีเวลาแล้วค่ะพี่
หมด passion ประกวดแล้วใช่ไหม
ไฟแขวนส้นสูงไปแล้ว
อ๋อแขวนแล้ว
แขวนส้นสูงไปแล้วค่ะแขวนไปแล้วแต่ก็บอกพี่ณวัฒน์นะว่าแบบเอ้ยเป็นกำลังใจให้เขาทุกทุกทุกอย่างค่ะทุกอย่างก็ยังมีคน
อืม อ่า อืม
contact กันอยู่ค่ะพี่ณวัฒน์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไฟรักและเคารพค่ะก็ ถือว่าเป็นคน อีกคนนึงเลยที่คอยให้คำแนะนำดีๆกับฝ้ายค่ะ
ฝ้ายคะอ่ะอัปเดตหน่อยเรื่องคอมเมนต์ที่เข้ามาด่าเราที่มีคนเข้าลอก
หึ
เรื่องกฎหมายอะค่ะ
อ๋อ อัปเดตใช่ไหมคะถ้าทางฝั่งจีนก็ตอนนี้ก็ดำเนินตามกฎหมายอยู่นะคะทางฝั่งไทย ตอนนี้ก็มีอยู่แต่เอาจริงๆแล้วไฟ ไม่ได้อยากฟ้องร้องใคร แบบอยากให้จบไปได้ด้วยดีแต่ว่า ถ้าไม่หยุดก็ต้องแบบ ก็ต้องเอากฎหมายเพราะว่าอย่ามาใช้ความใจดีของฝ้ายในการที่จะพูดอะไรก็ได้พูดสาดเสียเทเสียใส่ใครก็ได้บางทีบางอย่างไม่ได้รู้ความจริงก็ เอามาพูดลอยๆหรือสร้างเป็นแบบ fake news ให้คนอื่นเข้าใจผิดเพราะฉะนั้น อะไรที่เป็นแบบนี้ฝ้ายรู้สึกว่ามันเกินไปหน่อยมันเกินไปหน่อย การชอบศิลปินชอบได้การแบบคลั่งไคล้ศิลปินในการที่จะชอบผลงานคลั่งไคล้ในผลงานของแต่ละบุคคลฝ้ายว่า ก็ทำได้ไม่ผิดแต่ว่าอย่ามาแบบพูดสาดเสียเทเสียให้กับคนอื่นมัน ไม่โอเคค่ะ
พอมีเรื่องกฎหมายเข้ามาช่วยตอนนี้เขาได้มีการหยุดบ้างไหมหรือว่ายังมีบางกลุ่มที่
ก็
ยัง
มีหยุดไปบ้างแต่ก็ยังมีปะปลายค่ะมีปะปลายแต่ฝ้ายแค่รู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้สนใจ
อืม
ไม่ได้สนใจเพราะว่าเอาจริงๆไม่ได้มีสิทธิ์มีส่วนในชีวิตฝ้ายเพราะว่าถ้าไม่ได้เป็นคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์หรือไม่ได้ติเพื่อก่อก็
อืม
ไม่รู้ว่าจะฟังไปทำไม
ครับตอนนี้ก็คือให้ทางทนายหรืออะไรอย่างนี้จัดการโดยที่ตัวฝ้ายไม่ได้รู้เรื่องอะไรแล้วหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ค่ะก็ทีมเป็นคนดูแลให้ค่ะแล้ว
อืม
ก็เอาจริงๆฝ้ายโฟกัสแต่แฟนๆที่คอยให้กำลังใจเราแล้วคอยแบบติเพื่อก่อเราดีกว่าคอยที่ให้กำลังใจคอยเหมือนไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน
ครับ
ฝ้ายว่าแฟนคลับฝ้ายค่อนข้างที่จะแบบน่ารักมากๆแต่ว่าบางคนก็จะมีบางมุมของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
ก็จะโฟกัสที่แฟนๆที่คอยรักและให้กำลังใจเราดีกว่า
ถ้าทนายจัดการแล้วเรารู้ว่าเป็นแบบแต่ละคนแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขามีการมาขอโทษหรือมอบ
โอ๊ยฝ้ายไม่รับคำขอโทษหรอก
กระเช้าอะไรอย่างนี้
ขอโทษก็ขอโทษไปฝ้ายพอรับทราบค่ะแต่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบ บางทีก็ต้องรับผลของการกระทำหน่อย
อืม
ไม่ฝ้ายไม่ได้อยากฝ้ายไม่รับเงินสดด้วยไม่รับกระเช้าด้วยแล้วก็ไม่ต้องมาขอโทษอะไรฝ้ายแต่ถ้าขอโทษยินดีรับฟังนะคะ
อืม
แต่ว่าก็ไปรับผลของการกระทำแค่นั้นเอง
ก็คือให้กฎหมายจัดการเลยทั้งสิ้นตอนนี้
ใช่เพราะฝ้ายใจดีมาเยอะมากแล้วอ่ะฝ้ายใจดีมาจนแบบคิดว่าฝ้ายเป็นยังไงก็ได้ทำอะไรกับฝ้ายก็ได้พี่ฝ้ายไม่ตอบโต้หรอกพี่ฝ้ายไม่นั่นไม่นี่หรอก
ครับ
ปีนี้2026
ปีมา <laughs>
เปลี่ยนใหม่แล้วใช่ไหม
แรงเหมือนม้าเหรอหรือยังไง
อดทนได้เท่าที่อดทนค่ะ
เออ
ก็ว่ากันไปตามนั้นแต่ว่าก็จะไม่
แต่ว่า
ก็ว่ากันไปตามระเบียบละกันว่าจะยังไงแต่ว่าจะไม่ยอมให้ใครมาแบบพูดสาดเสียเทเสียในแบบอะไรที่มันไร้สาระอีกแล้วเพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมาประคองความรู้สึกของใครหลายๆคนมามากแล้วแต่ว่าพอ
อืม
คือเขาใช้ความใจดีของเราในทางที่ผิดเกินไป
อืม
หลังจากฝ้ายบอกพูดออกมา มีคนเข้ารอบเพิ่มไหม
อันนี้เป็นทางที่ทางทีมดูแลอยู่เพราะว่าฝ้ายไม่ได้เข้าไปดูตรงนั้นแล้วอะค่ะ
เขาคุย อืม ครับแต่โล่งใจขึ้นไหมล่ะเพราะว่ามันมีคนมาช่วยจัดการเรื่อง
อ๋อโล่งใจค่ะโล่งใจแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเข้ามาคุยกันหรือวันที่เจอกันจริงๆที่แบบ
กฎหมายอะไรเงี้ย
เฮ้ยขอโทษจริงๆไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆหรืออะไรเงี้ยฝ้ายไม่ใช่คนใจร้าย
อ่า
ก็ ก็คือก็นั่นแหละ
อ่าฮะ ที่ฝ้ายอัปเดตล่าสุดมันกี่ลายอะครับที่เขาอัปเดตล่าสุดตอนนั้นที่ฝ้ายได้
ก็คงฟัง แล้วก็เป็น 10ได้นะคะเป็น 10ได้เป็น10ได้
โอ้ อืม
แต่ละคนพูดอะไรก็ไม่รู้ฝ้ายอยู่ใกล้ใครก็หาว่าฝ้ายไปนู่นไปนี่กับคนนั้นมันคือเรื่องของเรื่องอ่ะมันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้เลยถ้าคนรอบข้างฝ้ายอ่ะไม่ได้รับผลกระทบ
เออเออเออ อ๋อ
มันลามไปแบบบุคคลรอบข้างการทำงานหรือผู้ใหญ่บางคนไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออ มันค่อนข้างเกินไปนิดนึง
ครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝ้ายต้องเอากฎหมายเข้าช่วยก่อนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะบางทีมันลำบากต่อการทำงานของเรา
ครับอ่ะสุดท้ายแล้วกันไหนๆก็ได้มาเจอฝ้ายแล้วฝากร้านตัวเองแล้วก็ธุรกิจของตัวเองเผื่อแฟนๆหรือแฟนคลับจะได้มาสนใจเข้าบริการกันครับ
ค่ะ ค่ะอันดับแรกต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะที่มาในวันนี้นะคะแล้วก็คอยสนับสนุนฝ้ายอย่างดีมาตลอดแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ คอย สนับสนุน
สนับสนุน
คอย support คอย cheer up อยู่ตลอดว่าเฮ้ยพี่ฝ้ายเมื่อไหร่จะเปิดอันนี้เปิดแล้วจริงๆแล้วนะคะก็เชิญแฟนๆทุกคนนะคะแล้วก็ลูกค้าทุกคนที่อยากเข้ามาก็คือที่ขันทองสตูดิโอนะคะพิมาน49นะคะสุขุมวิทค่ะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วย Broken of Love ก็ใกล้จะคลอดออกมาเต็มทีแล้วนะคะก็ฝากแฟนๆติดตามชมผลงานด้วยละกันค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มานะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีครับ